สวัสดีครับพบกับผมพินันเพชรบ่าวเฒ่าคนบ้านๆครับ วันนี้มาเอว มาพอธุรกิจครอบครัว นะครับ ย่างงามกงช่วงนี้งามกงดัง <laughs> เออเออ เออเพราะว่าอย่างก็ถ้าดูข่าวนะ <laughs> เออ นี่ครับ ขั้นตอนเอ่อการทำหนังไอ้ ไอ้อย่างก็งามกงภาษากลางห้องอย่างวะ
หนังสติ๊ก
เออหนังสติ๊กนะครับนี่เออ นี่เปิดทากนะครับนี่
อันนี้กำลัง
ทากก่อน
ถากแล้วเดี๋ยวเราไปเคียนเนาะ
ทาก อ๋อครับ พอดีมาตอนช่วงเปิดเบรกพอดีนะครับเอออันนี้ก็เลยของเปิดหญ้าพอ จากไม้เนี่ยครับไม้เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะครับทากก็มันเป็นทรงทรงงามกง
ครับเป็นลักษณะจะเป็นนี้ครับ
อืมครับนี่
ที่ถากแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปที่ ก้างเคียนเนาะเขาจะเคียนออกมาเป็นหนังสติ๊ก
ครับ ครับครับ แต่เปิดจะไปเขียนเพื่อพอนะครับนี่ครับ นี่โอ้ยนี่กันยะโยนี่
ต้องการอย่างหมูนี่เนาะ
ฮะ
ต้องการอย่างหมูเนี่ย
โอ้มาเอวก้าเปิดมาได้มาเอวเนาะ เหมือนล่ำได้มาเอวเนาะ นะครับกลางเหลี่ยต้องโยตีกไก่ไก่โคตรน้อยมันเป็นฝุ่น นี่ครับเป็นธุรกิจครอบครัวเนาะเสียเนาะ
ครับผม
คิดครอบครัวนะครับส่ง งานส่งออกตลอดนะครับ ออเดอร์ มีมีตลอด สำเร็จรูปแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปพอการมัดใส่หนังใส่หนังครับ นะครับ อ๋อแต่ตอนนี้ง่ายแต่ว่าแต่ว่าแล้วว่ะ
อันนี้ใกล้จะสำเร็จแล้วเดี๋ยว เรียบหน่อยจะได้ดูดีหน่อย นี่คือเรียบร้อยละที่ที่เขาหากัน
อ่า ครับเนี่ยครับ
อันนี้จะออกมาเป็นนี่เลยครับ
เอ ตอนนี้เกาเนี่ยไปเขาก็จะเป็นหญ้าเป็น
อ่าไปคัดเอา ตากแห้งแล้วก็ใช้กระดาษทรายคัดของกำแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาแหก
อ๋อ อ๋อ
แหกกับนี่ใช่ครับวงเวียนครับ
อ๋อครับครับ ครับอันที่แห้งไหมก็เสีย
นี่ครับเรียบร้อย
เออเอาตีนี่เหรอ นะครับ
อันนี้เดี๋ยว อันนี้คือตัวนี้
อืม อ๋อนี่ตากแล้วครับเอามาตากแดดเหรอครับล่ะ
ตากแดด
คือมันแห้งก่อนถึงจะหญ้าเป็นงามได้
เออมาคัดเดี๋ยวเขาก่อนนี่ไปคัดก่อน
อ่าครับ นี่ครับ
เนี่ยเขาจะไปคัด เดี๋ยวมาคัดแล้วเขาจะต้องแหก
ครับ
จะเป็นงาม
อ๋อคัดคือมันสะอาดก่อนบ่คือมันเป็นเสี้ยนเนาะ
ครับ
แล้วก็จะย่าให้มันเป็นงาม
ครับ เราจะต้องคัดเหมือนกัน
เนี่ยเอาใจกระดาษทรายคัดนะครับ คัดบ่คือมันเป็นเสี้ยนนะครับ
ครับ นี่แหมขั้นตอนหนึ่งครับ นี่เขาต้องมา
ตอนนี้เนี่ยจะเนี่ยเป็นงาม
แหกกำ ครับผมเดี๋ยวรอสักกำหน่อย
อืม ครับครับ
ตัวนี้ ต้องเปลี่ยน
อ๋อ ครับต้องเปลี่ยนอุปกรณ์กันครับจะคัด คัด
ครับเรียบร้อยแล้ว
เออนี่เป็นคัดคัดกระดาษทราย มันเกลี้ยงนะครับมันเป็นเสี้ยนละ เออเดี๋ยวจะย่าเป็นงามครับเป็นงามคง ย่าเป็นงามแล้วไปตากครับครับไป
มาตากแล้วครับครับเดี๋ยวคือมัดได้เลย
อ๋อนี่มัน อ๋อเอาไปใส่หนังได้เลยนะครับ ใส่หนังมัดได้เลย
ต้องขาย
ทำจากไม้สักนะครับ
ต้องมีเวทไหนเนี่ยเบิร์ดอะไร
นี่เปลี่ยนครับเพราะว่า
จะต้องเห็นขั้นตอนหนึ่ง
อืม จะแหกขึ้นเป็นงามนะครับนี่ อืม อันตรายนะครับต้องชำนาญนะครับ มาชำนาญเนี่ยไม่ได้นะครับ งานนะครับเป็นงานมาแล้วครับ อืม
เนี่ยครับที่จะมาถึงที่นี้แล้วครับ
น่า แกมแกมแกมโชว์กัน เขาผมต้องคัดอะคัดก่อนตี
คัดเดียวคัดหนึ่งกำ
อ๋อ
คัดหนึ่งกำเดียวนะครับคัดหนึ่งสองสี่กำเรียบร้อยเลย
อ๋อ เออคัดมาเพิ่มเป็ดเสี้ยนเนาะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อน
เออนะครับ ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะเรากำเนาะเดี๋ยวเปลี่ยน
อ่า ครับได้เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเครื่องตัวเดียวครับ
ครับ มันต้องเปลี่ยนกำ
ครับ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมแกมพอนี่ครับ นี่ครับ จากตะกี้นะครับเป็นแง่มเดี๋ยวผมจะเอากระดาษทรายคัด
เพราะว่า
คัดให้มันสะอาดมาให้มันเป็นเสี้ยนนะครับ
มันจะได้ดูดี
ครับ นี่ครับจับหม่อนมือนวลมือครับนี่ ครับเดี๋ยวเขาจะไปพอขั้นตอนจากนี้แล้วครับเป็นขั้นตอนการใส่หนังนะครับใส่หนังใส่ยางนะครับ เป็นแผนกแผนกนะครับ จริงๆเปิดมีหน้าที่กึ้งนะครับตะกี้เปิดเออเออแผนกฟันทากย่ำหมาจ้ะ เปิดเลยว่าเออเดี๋ยวเปิดย่างคอย่างได้หมดนะครับคนคนเดียวแต่ย่างได้ทุกอย่างนะครับ เป็นอุตสาหกรรมครอบครัวนะครับแต่ว่าออเดอร์นี่เพียบนะครับ
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยบัตรนะ
มีตัวได้ เออย่าบัตรตันเลยนะครับ สำเร็จรูปแล้วก้านตัวใดก็
ห้าบาทครับ
ห้าบาทตึงครอบหนังนะ
แล้วพร้อมหนังนี่สิบสิบสองบาทครับ
อ๋อ
อันนี้คือเฉพาะงาม
ครับเฉพาะงามนะครับห้าบาทนะครับถ้าสำเร็จรูปสิบสองบาทครับ ครับ อ๋อเสร็จเรียบร้อยนี่งามนี่ห้าบาทนะครับเนาะ
ครับผม
อ่านี่ห้าบาทครับนี่ครับ
ครับเดี๋ยวกลับไปมัด
อ่า
แล้วจะมี
ครับ เนี่ยเขาจะไปพอการทีมัดนะครับนี่ครับนี่จากเซตจากนี้แล้วนะครับจะเป็นการมัดนะครับ นะครับอ่าก็นี่จะไปหาที่แผนกมัด นะครับนี่ปตากไว้เนี่ยครับเนี่ยล้อล้อเนี่ยเป็นงาม นะครับหยูกับเนี่ยนะครับสั่งได้ นับอุ้ยเนาะ
ฮะ
สั่งหยูได้เนาะ นี่มาแผนกมัดครับ นี่
เออนั่นนั่นงามอ่ะ
แผนกมัดนี่ครับ มือชำนาญนะครับเนี่ยนะ
มัดเซ็ตความทรงฟ้า
นะครับมัดพร้อมพร้อมส่งลูกค้าเลยนะครับนี่นะครับหนังยัง
มัดเป็นปุ๊กของกำนะคือมัดกำเดียวนะ
อ๋อ
ต้องเป็นปุ๊กของกำ
ได้เสร็จอ่ะเสร็จแล้วส่งกำกะ
เอออะไรเงี้ยพอ ที่เป็นไกด์ท่านนี่เหรอ
ตรงนี้
โดมัดเหลียวขนาดนักเลยอะ ติ๊กโซ่ขึ้นแล้วครับ มัดแล้ว ทำฐานยิงเหรอ
สามมา
เดี๋ยว
โอ้
มัดแน่น
เดี๋ยวกันเอาดังงั้น
นี่ครับออเดอร์ติเตรียมจะมัดนะครับนี่ เตรียมจะมัดเยอะ มาก
เว้ย ต่อไป
ฉะนั้นแกมขึ้นโชว์แล้วอันละ นี่ แกมแห้งยังไง เอออันนี้ตัวละสิบสองบาทนะครับนี่สำเร็จรูปนี่นี่ เออ
เอามาให้โอ้ยค่ะ
เออสิบสองบาทนะครับนี่ สำเร็จรูป นี่ครับ เอาแล้วก็จะมัดเป็นพวกผมกะ
ปุ๊ก
พวกแต่ไหนเช่นหนึ่ง
ปุ๊กละสิบ
พวกละสิบ ครับ นี่ออเดอร์ออกทุกวันนะครับ
ความตรง
เนี่ยประกัน
โจไว้ไหน
แปลงบัตรตันแต่นี่
เตียนหนึ่งต้องส่งประมาณสองหมื่นด้าม
โอ้โห เดี๋ยวละสองหมื่นด้ามโนครับเดี๋ยวละสองหมื่นด้ามนะครับ
เนี่ยเราต้องหลายคนครับ
แผนกเขียนแผนกทา แผนกมัด
จะบ้าหรือ
อืม
ไปเดี๋ยวฝนตกนะถู
อืมอืม
นี่ สำเร็จนี่หนึ่งปุก นะครับ ปุกนี่แต่ไหนใช่หนึ่ง
ไปสาว
แกมโชว์กันนะ
เอิ่มกะเซ็ตเนี่ย
อ๋อ อ่าแกมโชว์แกมโชว์ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
หลายขั้นตอนเลยนะ
กว่าจะได้ร้อยเช้านี่ต่อหลายขั้นตอน
อืม มัดกันเลย
นะครับนี่ถือว่าส่งเข้าตลาดได้เลยจ้ะครับ
ครับผม
เออนี่คือ
ได้เลย
นี่คือสำเร็จนะครับ ส่งเข้าตลาดได้เลยนะครับนี่
ไปหกรอบอีกอ่ะ
ครับ <laughs> นะครับส่งหล่องใต้นะครับ
เขาถอยก้นมาจูนี่เอานี่ไป
นี่ แนกมัดนะครับนี่เป็นสำเร็จรูปนะครับ
เอาหกล้อเดินไปหน้าแล้วก็เอารถกระบะเข้ามา
นะครับออเดอร์
ใส่หลังเลยครับ
โอเคนะครับนี่คือ การทำหนังสติ๊กนะครับกล้ามหนังสติ๊กแล้วก็พร้อมสำเร็จรูปนะครับทรงเฉพาะนี่ก็ห้าบาทนะครับแต่สำเร็จรูปนี่ สิบสองบาทนะครับออเดอร์เดี๋ยวเป็นหมื่นๆครับ ปออ่านะครับ นี่แผนกมัด มัดจนเจ็บหลังเจ็บแอวก็ได้นะครับแต่ มัดเป็นหมื่นๆเนาะ โอ้ ครับผมอันนี้